สุรพล สมบัติเจริญ ราชาเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย สุรพล สมบัติเจริญ ชื่อจริง พีรพงษ์สมบัติเจริญ เป็นนักร้องนักแต่งเพลงและนักแสดงชาวไทยที่ได้รับการยกย่องว่าเป็น ราชาเพลงลูกทุ่ง ของเมืองไทยด้วยผลงานเพลงอันเป็นอมตะและเป็นที่นิยมอย่างยาวนาน ชื่อจริง พีรพงษ์สมบัติเจริญ ชื่อเล่น เล็ก ชื่อในวงการ สุรพล สมบัติเจริญ เกิด ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เสียชีวิต สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อาชีพ นักร้อง นักแต่งเพลง นักแสดง แนวเพลง ลูกทุ่ง สุรพล สมบัติเจริญเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีเขาเริ่มต้นเข้าสู่วงการเพลงด้วยความรักในการร้องเพลงลูกทุ่งและหมอลำ โดยได้แรงบันดาลใจจากวงดนตรีลูกทุ่งในยุคนั้น เขาสร้างผลงานเพลงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและเป็นต้นแบบให้กับศิลปินรุ่นหลังโดยนำเครื่องดนตรีสากลมาผสมผสานกับดนตรีลูกทุ่งได้อย่างลงตัวเพลงของเขามักมีเนื้อหาสะท้อนชีวิตชาวบ้านความรักและสังคมในยุคนั้น สิบหก ปีแห่งความหลัง น้ำตาเมียหลวง เป็นโสดทำไม สาวสวนแตง ของปลอม ลืมไม่ลง ลูกสาวพ่อเสือ จูบมัดจำ สุรพล สมบัติเจริญเป็นศิลปินที่ได้รับความนิยมอย่างมากแต่ชีวิตของเขาต้องจบลงอย่างน่าเศร้าเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ขณะเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดนครปฐมเขาถูกลอบยิงเสียชีวิตหลังจากการแสดงจบลงด้วยอายุเพียง สามสิบเจ็ด ปี แม้ว่าเขาจะจากไปแล้วแต่ผลงานของเขายังคงเป็นที่จดจำและได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบันเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักร้องลูกทุ่งรุ่นหลังและมีอิทธิพลต่อวงการเพลงลูกทุ่งไทยอย่างมาก สุรพล สมบัติเจริญได้รับการยกย่องให้เป็นราชาเพลงลูกทุ่งและมีอิทธิพลต่อวงการเพลงไทยอย่างมากหลายเพลงของเขายังคงถูกนำมาร้องใหม่โดยศิลปินรุ่นหลังและเป็นที่รู้จักในทุกยุคทุกสมัย ปัจจุบันบ้านเกิดของเขาในจังหวัดสุพรรณบุรีได้ถูกจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์สมบัติเจริญเพื่อเป็นแหล่งรวบรวมประวัติและผลงานของเขาให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้เกี่ยวกับตำนานเพลงลูกทุ่งไทย สุรพล สมบัติเจริญเป็นศิลปินที่ฝากมรดกทางดนตรีไว้อย่างยิ่งใหญ่และจะอยู่ในความทรงจำของแฟนเพลงไทยตลอดไป